ฉันคือเอลซ่าสกาเลตจากกิลด์แฟรี่เทลหรือที่เรียกกันว่าเอลซ่าไทเทเนีย ทุกคนในที่นี้น่ะ มีคนที่ตัวเองรักหรือเปล่า มีคนสำคัญของตัวเองบ้างไหม ไม่ว่าจะเป็นพวกพ้อง ครอบครัว หรือว่าคนรัก หลายๆคนบอกว่า พวกเขายอมตายเพื่อคนที่เขารักได้ <laughs> ฉันน่ะ ไม่ยอมตายเพื่อคนที่ฉันรักหรอก แต่ฉันจะดิ้นรนมีชีวิตอยู่ต่อเคียงข้างพวกเขาต่างหาก ห้ามคิดว่าชีวิตตัวเองไร้ค่าเป็นอันขาด ไม่ว่าจะเจอเรื่องเลวร้ายแค่ไหน ก็ต้องผ่านพ้นมันไปให้ได้ เหมือนอย่างที่ฉันต่อสู้เพื่อพวกพ้องแบบนี้ไงล่ะ โอ้แต่ว่าวันนี้ฉันไม่ได้ตั้งใจจะมาโชว์ฝีมือการต่อสู้หรอกนะ เพราะว่าฉันคิดว่าทุกคนก็คงจะเห็นกันจนชินแล้วใช่ไหมล่ะ วันนี้ฉันก็เลยมีโชว์พิเศษจะมาฝากทุกๆคน อยากรู้แล้วสิว่าจะเป็นอะไร งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า You shouted loud, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much. I'm criticized, but all your bullets ricochet. You shoot me down, but I get up.
I'm bulletproof, nothing to lose. Ricochet, You take your aim far away, far away. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium.
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ที่ร้องนี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อไททาเนียมค่ะ
แล้วเราคอสเป็น
เอลซ่าไททาเนียค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะเป็นญาติ
จะได้เหมือนกันเรามอบดาบให้
โอเค เรามาถามเรื่องการฝึกซ้อมดีกว่าค่ะฝึกซ้อมนานไหมคะ
อืม
ก็ไม่ค่อยนานค่ะ2-3 วัน
2-3 วัน
เขาบอกมัน
มันเป็น inner ล้วน
inner มันมาจากข้างในมันไม่จำเป็นต้องฝึกซ้อมอะไรมากมายมีอะไรจะบอกกับกรรมการผู้ทรงเกียรติของเราทั้งสี่ท่านไหมคะ
ก็รักทุกคนนะคะ อันนี้นี่ปั่นชุดมามาก ก็ถ้าชอบ